วันนี้จะมาถ่ายจุดตัดทางรถไฟถนนศาลายาครับเทศบาลตำบลศาลายา อันนี้ถนนเทศบาลตำบลศา
มาแล้วมาแล้วนี่
ลายาครับ นี่
ขบวนวิ่งนี่จะไปนู่นเลยเปล่า
ไปด้วยเลยครับ ครับ ขบวนที่จะผ่านเป็นขบวน ด่วนพิเศษกรุงเทพอภิวัฒน์ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกครับ สุไหงโกลก เข้าชานชาลาที่สอง บน ชานชาลาที่สอง ผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนเทศบาลตำบลศาลายาครับ
ยืนตรงไหน หน้าศาลพอ
หน้าศาล
ตรงไหนเห็นชัด
หน้าศาลไม่ใช่หน้าศาลไม่ได้
นั่งเดี๋ยวพ่อนั่ง
หน้าศาลไม่ได้อะพ่อหน้าศาลไม่เห็น
นะ
หน้าศาลไม่เห็นตรงที่เดิม นี่ครับ ครับ ประจำการนะครับ
ผมว่าแกงลง พ่อไปตัวหนึ่งดิ
หนูจะยืนหนูจะไกลหน่อยนะ มันจะประมาณนี้ ของหนูตัวนี้
หนูเอาตัวนี้ พอไม่ต้องเลื่อนเยอะ
ครับ อันนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกา 15 นาฬิกา 40 นาที รถไฟเข้าชานชาลา 17 นาฬิกา 17ไม่ใช่ 15 นาฬิกา 42 นาที ประจำ ส่วนตอนนี้ก็รถหนาแน่น จะเป็นขบวนที่ พ่อขอดูหน่อยว่าขบวนอะไร
ไม่เอา
โอ้
พูดอะไร
ขบวนอะไร ต้องดูจากตำแหน่งของเรา เราจะเป็นนี่ตำแหน่งตรงนี้ จะเป็นจะสุไหงโกลก
171
171ขบวนพิเศษอุตราวิถี อุตราวิถีหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่เป็นขบวนพิเศษด่วนเร็วนะเร็ว ขบวนเร็ว มาจากกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสุไหงโกลก ตอนเวลา 10 นาฬิกาเข้าสุไหงโกลกตอนเวลา 10 นาฬิกา 10 นาที ครับ จะไปนราธิวาส ป้อมพุทธมณฑลสาย 4ครับ นี่ป้อมพุทธมณฑลสาย 4มาแล้วครับเสียง
ยังไงยังไม่ลงเลย
แต่เสียงแล้ว ซุ้ม อันนี้คือถนน เทศบาลตำบลศาลายา ส่วนตรงโน้น ครับพี่เบิ้ม สมองเจริญครับสมองเจริญ
อะไร
ครับ สับเสียงสับไฟแล้วครับเจ้าหน้าที่ซุ้มจุดตัดทางรถไฟถนน เทศบาล ถนน เทศบาลตำบลศาลายาครับ คันเอลงครับ สับเปลี่ยน คาน บีคานซีกับดีคานบีคานซีคานดีครับ สับเปลี่ยน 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 มาแล้วครับขบวนที่171ผ่านจุดตัดทางรถไฟเทศบาล ถนนเทศบาลตำบลศาลายาครับ ซึ่งนี่เป็นเวลา 15:44 นาทีครับเลทเวลา2 นาที มาแล้วครับ มาแล้วครับ กรุงเทพสุไหงโกลก ยังไม่มา ยังไม่ออกจากสถานีครับ พนักงานมาแล้วครับ เสียงมาแล้วครับ
ตรงโอ้อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนครับ SRT อุลตร้าแมนขบวน 5203 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก ตู้ยาวนะครับ
มันใช่รถด่วนเหรออ๋อใช่ใช่
รถด่วนรถด่วน รถด่วนนะครับ
โอ้มีตู้ธรรมดาสองตู้เอง
ต่อไปเป็นตู้ ธรรมดา
ต่อไปเราก็ไปครับ จบแล้วครับ
ขึ้นครับ พนักงานกดขึ้นแล้วครับ ให้เสียงไฟจบก่อน นะครับ ขึ้นครบ4ด้าน ถนน เทศบาลตำบลศาลายาครับ
แล้วเราก็ไปครับ